ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ผู้นำตกต่ำขั้นสุดค่ะนักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดังซัดนายกแต่งตัวมักง่ายไร้มารยาททางการทูตค่ะ ผู้นำตกต่ำขั้นสุดค่ะคุณธรรมนิตภูวเสถียรค่ะนักออกแบบผ้าชื่อดังนะได้โพสต์ข้อความนะแล้วก็มีภาพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะเดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียซัดนายกแต่งตัวมักง่ายไร้มารยาททางการทูตค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นณกรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมงค่ะนายจริยุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะประกอบด้วยนายพิชัยนฤทธพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายอุเมสนัทปานเดค่ะผู้แทนการค้าไทยนายดนุชาพิชยนันท์ค่ะเลขาธิการสภาพัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินายพรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก ค่ะและการประชุมที่เกี่ยวข้องโดยดรซาลีฮามุสตาฟารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะพร้อมด้วยดาโตโรไซโนบินรัมลีค่ะอธิบดีฝ่ายพิธีการสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียให้การต้อนรับค่ะสำหรับการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องซึ่งวันแรกเนี่ยได้เริ่มขึ้นไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะในช่วงเช้าเนี่ยโดยนายกรัฐมนตรีนะจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก อย่างไม่เป็นทางการจากนั้นค่ะจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันผู้นำอาเซียน สิบ ประเทศนะสำหรับช่วงบ่ายค่ะก็จะเป็นการพบปะหารือระหว่างผู้นำอาเซียนกับคณะผู้แทนสมัชชารัฐสภาอาเซียนผู้แทนเยาวชนอาเซียนและผู้แทนสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียนค่ะจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมพิธีลงนามปฏิญาณกรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน สองพันสี่สิบห้า อนาคตร่วมกันของเรานะและก็ร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่นายกมาเลเซียและภริยาเป็นเจ้าภาพค่ะสำหรับการประชุมอาเซียนครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดหลักการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงและความยั่งยืนโดยนายกรัฐมนตรีและผู้นำอาเซียนจะร่วมกันรับรองวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนปีคริสตศักราช สองพันสี่สิบห้า นะคะซึ่งจะใช้ขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะรวมถึงหาแนวทางร่วมกันของอาเซียนต่อความท้าทายทั้งภายในและภายนอกภูมิภาคค่ะอาทิสถานการณ์ในเมียนมาทะเลจีนใต้สถานการณ์ในตะวันออกกลางรวมถึงการรับมือกับนโยบายภาษีของสหรัฐอย่างสร้างสรรค์โดยประเด็นที่ไทยจะผลักดันก็คือการรวมตัวในภูมิภาคให้แน่นแฟ้นมากขึ้นเพื่อรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกและการส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติการริเริ่มความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวอาเซียนและแนวคิดความร่วมมือด้าน digital trade โลจิสติกส์นะคะเพื่อเชื่อมโยงระบบขนส่งอัจฉริยะระดับภูมิภาค นายกรัฐมนตรีจะใช้โอกาสนี้ค่ะเสริมสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะยาเสพติดและ online scam ค่ะเพื่อแก้ปัญหาที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไทยและอาเซียนซึ่งสมาชิกอาเซียนประกอบไปด้วยประเทศไทยลาวกัมพูชาเวียดนามเมียนมามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์และบรูไนค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหลายคนก็อาจจะได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรีแพทองธารค่ะหลังจากที่ได้ลงเครื่องบินซึ่งมีทหารกองเกียรติยศให้การต้อนรับนะคะซึ่งแน่นอนว่านะเธอก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแต่งกายในฐานะผู้นำประเทศค่ะโดยคุณธรรมนิตภูวเสถียรค่ะอดีตอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาอดีตนายแบบและปัจจุบันก็เป็นนักออกแบบเสื้อผ้าค่ะได้โพสต์ภาพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะเดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องโดยข้อความค่ะระบุว่านายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยรับความเคารพจากกองทหารเกียรติยศจากกองทัพมาเลเซียด้วยเสื้อสูทคลุมเสื้อยืดแบบสบายๆต้องเป็นคนชนิดไหนถึงไม่รู้กาลเทศะไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตไม่รู้มารยาททางการต่างประเทศไม่มีความรับผิดชอบต่อสถานะภาพบทบาทหน้าที่ในนามประเทศชาติถึงกล้าปฏิบัติแบบมักง่ายได้ถึงแบบนี้นะประเทศนี้ไม่เคยมีผู้นำที่ตกต่ำน่าอับอายขนาดนี้เหลือเกินจริงๆค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ